ครับนี่ก็เป็นการเอาต้นกล้าที่เพาะแล้วนะครับเอามาลง หัดต้นกล้าค่ะ เออนี่หัดต้นกล้านี่เป็นต้นกล้าที่มาลงในคอนโด นะครับก็ทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกกันอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นมันมันซูมมาใกล้ๆครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้านะครับ อีกหน่อยรากมันก็จะโตขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นน้ำผสมปุ๋ยแล้วครับปุ๋ยก็มีสองชนิดครับปุ๋ย ปุ๋ยก็มีสองชนิดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาหา นี่ ก็จะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ อ่าปุ๋ย A ปุ๋ย B เราสามารถหาซื้อได้นะครับแต่ สั่งซื้อจากผมก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ อีก นี่ คือผักของเราเนี่ยนะครับจะ ถ่ายภาพไปเลยถ่ายภาพไปเลย คือผักของเรานะครับคือตอนนี้เนี่ยต้นกล้าเนี่ยออกงอกมาแล้วนะครับกระบวนการเพาะนี่เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผักของเราจะมีการปลุกเสกอย่างดีนะครับจากพระเจ้ากรมหลวงนะครับและกับหลวงพ่อโสธรนะครับเราจะทำการปลุกเสกให้ผักของเราเนี่ยเติบโตและเจริญงอกงามนะครับไปพร้อมๆกับบทสวดธรรมที่แต่ละครั้งแต่ละครั้งผมเนี่ยสวดมนต์ไว้กับพระเจ้าโสธรนะครับ แล้วก็รับรองเลยนะครับกินแล้วเนี่ยจะไม่มีพิษมีภัยมีอะไรนะครับผักเนี่ย สารพวกนี้ก็คืออาหารเป็นปุ๋ยเป็นอาหารที่ ผักเนี่ยต้องการกินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นผักอันอย่างอื่นนี่คือผักไม่กินหรอกครับจะกินแต่แค่สิบสองชนิดเอ่อแค่สิบสองธาตุนะครับที่ผักกินก็เป็นปุ๋ยเนี่ยถ้ายังไงอยากได้ปุ๋ย หรืออยากได้เคล็ดลับการปลูกอย่างนี้ติดต่อมาได้หรือ subscribe นะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ